De var ganska fina där, ja.
Ja, de stora fina.
De ovanför här var inte så stora som de.
Jag provar använda min ตรงที่เก่า นี่ทุกคน นี่ค่ะ ฉันไม่เคยได้ตัดขาดอกค่ะ นี่แต่ก็ขึ้นหลังต้นไม้ คุณนะ ป่ะ ป่ะ นี่ไปดูใกล้ๆ ป่ะ ไปทำความสะอาดเอาทีหลัง แข่งกับเวลา แข่งกับฝน ฝนตกหนัก แข่งกับแบตเตอรี่ <laughs> คือทุกคน อย่าว่าแม่ไม่เตรียมอะไร แม่เตรียมสายชาร์จ แม่เตรียม power bank มาตั้งสี่อันนะคะ แล้วก็แม่ชาร์จมาเต็มทุกอัน แล้วแม่แป้งก็ถ่ายมานานแล้วด้วย ถ่ายคลิปมานาน มันใกล้จะหมด ทีนี้มันชาร์จก็ไม่เข้า เพราะว่าฝนมันตกหนักทุกคน อุ้ย ฮะ Det är lite
Mycket.
Kan du hålla den för mig? Den.
Vilken är den?
Träd, träd, träd.
De var ganska fina där, ja.
Ja, de stora fina.
De ovanför här var inte så stora som de.
Jag provar använda min tumme. Liten. เป็นแลบๆ แต่ก็พยายามใช้มือให้ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาหอบใส่เนาะ So. แล้วข้างหลังมันเป็นต้นไม้ ให้คุณพ่อจับต้นไม้ไว้ให้อยู่นะ ต้นกรอน เจ็บอย่างเจ็บเลยทุกคนเอ๋ย ตีหน้าแม่แป้งเมื่อกี้ เหมือนโดนตบเลยทุกคน <laughs> เจ็บมาก เกิดมาไม่เคยโดนคนตบ แต่ว่าเจ็บ อ่ะ ไป นั่นไปเอาทีหลัง
Jag blir riktigt trött nu faktiskt. Så.
Får jag så ont i ryggen. Har jag cancer? ปวดหลัง
Jag sitter där.
อืม โอ้ย ตรงนี้ ป๊าด ทุกคน ป๊าดเลย โอ้โห ดูทุกคน เอาตรงนี้ก่อนแล้ว ยอมเจ็บ เสียบลงดิน เจ็บมาก แต่ไม่เป็นไร ทนได้ สีทนได้ มันไม่ได้อยู่ที่โล่งไง มันอยู่ใต้ดอก ไอ้ต้นเนี้ย บลูเบอร์รี่ ไปหัน เห็นได้เนาะ แอบอยู่ดีคัก ในเล็กๆ แป้งก็ไว้ก่อนนะ ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวอันนี้เงยขึ้นอีกนิดนึง จ้ะ แบตเตอรี่อยู่ 10% อีกอันหนึ่งก็ชาร์จไม่เข้า อุตส่าห์แย่งที่ชาร์จกับน้องแคนมาได้ ชาร์จไม่เข้า น้ำมันอยู่ในที่ชาร์จ ขึ้นอีหลีเหรอ ขึ้นหลายคัก คุณเอ้ย เพราะมันเปียกมาก นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคนค่ะ ทุกคลิปเรียวของแม่แป้งมี แป้งเอามาจากคลิปยาวนะ ถ้างั้นคลิปเรียวของแม่แป้งก็จะมีคลิปยาวด้วย คลิปที่มันสั้นนะ มันมีความยาวได้แค่ 1 นาที 30 นาทีนะคะทุกคน เออ 1 นาที 30 วินาทีนะคะทุกคน มันยาวกว่านั้นไม่ได้ มันยาวกว่านั้นไม่ได้ เพราะเป็นคลิปเรียวค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคลิปเรียวของแม่แป้งแม่ก็เอามาจากคลิปยาวนั่นแหละ ไปหาดูได้เลย แป้งจะลงคลิปยาวคลิปสั้นไว้ตลอด โอ้ หญ้าแบบนี้ งามงาม แบกแล้วก็แล้ว สีนะนี่ โอ้ หญ้าไหม เอ็นดูป้าป้าขับรถตาม เห็ดก็หลาย แบตเตอรี่จะหมด ฉันกลัวไม่ได้คลิปให้ทุกคนดู ถึงได้เก็บอย่างนี้ ลูกสาวคอยหาพ่อมองนี่ ดูดิ เขาเป็นอย่างเงี้ย ปุมาก แทบจะไม่โดนไม่ได้เลยทุกคน ละเอียดคามือเลย พ่อเหนื่อยแล้ว ยอมแพ้แล้วป๊าปี้ ป้ายอมแล้ว เหนื่อย Done, baby. เหนื่อยเหนื่อยแล้ว ไม่เหมือนเดิมนะ หอบ ฮึดฮัดฮึดฮัด ตรงนี้ทุกทีเลย เก็บเวลาจะฝนตกทุกทีเลย
Yes, idag blev det en svamprunda igen och det blev ett ganska bra lass. Så nu börjar det komma igång. Så hem och rensa. Nice.